วันนี้กลับมาพัก1วันนะคะ พรุ่งนี้เนี่ย ดิฉันจะเดินทางไปกรรมฐานที่วัดอัมพวันนะคะ เป็นเวลา7วัน คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นการปฏิบัติอยู่ในวัดธรรมดา ไม่มีเวลากรรมฐานเท่าที่ควร กลับมาเพื่อจะเคลียร์งานเอกสารบางอย่าง ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางอีกทีวันพรุ่งนี้บ่าย ไหนๆก็มาแล้วนะคะ จะขอพูดเรื่อง ก็ยังมีประเด็นเดิมอะค่ะ การเผยแพร่ กฎหมาย แล้วก็วิธีปฏิบัติตัวตนของอิสลามในประเทศไทยนั้นน่ะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือด้อยค่า หรือสร้างความแตกแยก ไม่ใช่การด่านะคะ ดิฉันอยากให้ท่านฟังให้ดีๆ ใช้เวลาใช้สติฟังด้วยใจเป็นกลาง สิ่งที่ดิฉันพูดมานั้นน่ะ ไม่ใช่การบิดเบือน ไม่ใช่การด่า ไม่ใช่การด้อยค่า แต่เป็นการนำความจริงในสังคมเนี่ยมานำเสนอ ถ้าจะมีคำถามต่อไปว่า ก็ในเมื่อสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนานั้น มีการร้องเรียนไปตามหน่วยงานต่างๆของภาครัฐอยู่แล้ว ทำไมจะต้องมาเผยแพร่ทาง ออนไลน์ สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเนี่ย เราเกิดขึ้นจาก ออนไลน์นะคะ เราเกิดขึ้นจากการเผยแพร่ข่าวสาร เราเกิดขึ้นจากการเผยแพร่วิดีทัศน์เพลงชาติ ผ่านทางโลกออนไลน์ แล้วเพื่อนๆเราก็เห็น สิ่งที่มันไม่เหมาะ ที่มันไม่ควร แล้วเราก็ไม่สามารถ จะพึ่งพาภาครัฐได้เต็มที่ หรือว่านักการเมืองได้ นั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น แล้วเมื่อเราเกิดขึ้นจดทะเบียนประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วนั้นน่ะ เราก็ยังทำงานประสานควบคู่ ทั้งการเผยแพร่ทางออนไลน์ และการยื่นเรื่องต่อหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบในแต่ละเรื่องต่างๆ ทีนี้คำถาม ทำไมจะต้องมาพูดจุดประสงค์เนี่ย เราไม่ได้ด่ามุสลิมนะคะ เราไม่ได้ว่ามุสลิม แม้กระทั่งการออกโควต้าพิเศษต่างๆ หรือว่ากฎหมายอิสลามต่างๆนั้น เราไม่ได้ด่าอิสลาม เราไม่ได้ด่ามุสลิม แต่เราหมายถึงภาครัฐ แล้วทำไมต้องมาเผยแพร่ ก็ต้องเผยแพร่เพราะต้องการให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ย ได้รับรู้ ได้รับทราบปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ มันเกิดขึ้นมาจากการกระทำของภาครัฐ แล้วก็นักการเมือง ทีนี้ปัญหาเนี่ย เมื่อมุสลิมมาอ่าน ก็มานั่งด่า ถามว่าท่านด่า ท่านได้อะไร เราด่าท่านหรือเปล่า เวลาเราโพสต์ เวลาเรานำเสนอ เราพูดถึงนโยบายรัฐ เราพูดถึงการเข้าไปสนับสนุนของภาครัฐ เราพูดถึงกฎหมายอิสลามที่มันออกมาเอาเปรียบสังคมอื่นๆของประเทศไทย มุสลิมเหล่านั้นมีหน้าที่ออกกฎหมายหรือเปล่า ก็เปล่า เมื่อท่านไม่มีหน้าที่ออกกฎหมาย ท่านจะเดือดร้อนทำไม ท่านจะมาด่าทอกันเองทำไม ในเมื่อท่านไม่ใช่คนออกกฎหมาย แต่ที่ฉันจำเป็นต้องเผยแพร่เนี่ย ก็เพื่อให้พี่น้องไทยเนี่ยได้รับรู้ ได้รับทราบ ทีนี้การเผยแพร่ข้อมูลความเป็นจริงต่างๆนั้นน่ะ มันเป็นหน้าที่คนไทยหรือเปล่า มันเป็นหน้าที่คนไทย เป็นหน้าที่คนไทยตามมาตรา50 ตามมาตรา50เลย แล้วทำไมท่านถึงคิดว่าเราไปด่าอิสลาม แล้วทำไมท่านจะต้องคิดว่า เราไปด้อยค่ามุสลิม ตรงไหนที่คำด่า ตรงไหนคือการด้อยค่า พวกท่านอ่านแล้วท่านก็เดือดร้อน ในเมื่อท่านไม่ใช่คนทำ ในเมื่อท่านไม่ใช่คนออกกฎกติกา ท่านจะเดือดร้อนทำไมอ่ะ ถึงท่านจะเดือดร้อนไปเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาใดๆได้ แต่สิ่งที่พวกเรากำลังทำนั้นน่ะ เราต้องการรักษาสถานภาพของสังคมไทย เราต้องการให้คนทุกศาสนาเนี่ย มาร่วมรับรู้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ ร่วมกัน ถึงแม้ว่าพวกเราชาวพุทธจะเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ แต่เราต้องการให้คนทุกศาสนาเนี่ย มีส่วนได้รับรู้ มีส่วนได้รับทราบ แล้วก็ใช้สติปัญญาคิดพิจารณากันต่อเองว่า สิ่งที่ดิฉันพูด สิ่งที่ดิฉันทำ ไม่ว่าจะเป็นการคัดค้านการออกกฎหมายอิสลามต่างๆ หรือการขอยกเลิกการออกกฎหมายอิสลาม ที่เคยออกมาแล้ว ถามว่าท่านเดือดร้อนตรงไหน กับกฎหมายอิสลาม ท่านเดือดร้อนตรงไหน ถ้าจะบอกว่าตามหลักจารีตท่านก็มีคัมภีร์อัลกุรอานอยู่แล้ว แล้วท่านจะมาเดือดร้อนทำไมกับการที่มี หรือไม่มีกฎหมายอิสลาม เพราะประเทศไทยเนี่ยเรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคำไหนที่ดิฉันไปด่ามุสลิม มันมีคำไหนที่ดิฉันไปด่าอิสลาม แล้วทำไมจะต้องมาทะเลาะกัน แล้วทำไมจะต้องมาด่าทอกัน กับเรื่องที่ท่านเองก็ไม่มีความเข้าใจ กับเรื่องที่ท่านเองก็ไม่มีอำนาจในการแก้ไข หรือเปลี่ยนแปลง นอกจากความสามัคคีก็คือคนไทยรวมตัวกันมากๆ แล้วร่วมกันแก้ไขเปลี่ยนแปลง อันนั้นน่ะคือจุดประสงค์ของดิฉัน คือเป้าหมายในการเผยแพร่ทางโลกออนไลน์ หรือทางโซเชียล แต่กลับกลายเป็นว่ามุสลิมกลับ เดือดร้อนมาก โดนด่าถามว่าด่าตรงไหน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ดิฉันไม่เชื่อว่าจะเป็นความคิดของมุสลิมคนเดียว หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่มันคือกลุ่มอำนาจทางการเมืองที่อยู่เบื้องหลังกฎและเงื่อนไขต่างๆ เราอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขมาเป็นร้อยปี ไม่เคยมีปัญหา มุสลิมไม่เคยมีเงื่อนไข มุสลิมไม่เคยสร้างเงื่อนไขแยกตนเองออกจากสังคมไทย อยู่ๆต่อมามีการสร้างกฎกติกา ผู้หญิงต้องสวมฮิญาบ ไม่สวมฮิญาบพ่อแม่บาป สามีบาป แต่ก่อนใส่ไหม ไม่ใส่ ไปดูอดีต ประเทศอิสลามทั้งหลายแหล่ ในอดีตผู้หญิงก็ไม่ได้สวมใส่ฮิญาบ เพิ่งจะมาฮิตกันไม่นานมานี้เอง อาหารฮาลาลสมัยก่อน มุสลิมก็กินได้ปกติ ไม่จำเป็นต้องมีนู่นมีนี่ แต่ทุกวันนี้สร้างเงื่อนไข สร้างกฎกติกา แยกตนเองออกจากสังคมไทย สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้ มันคือการแยกสังคมออกจากกัน ด้วยความเชื่อทางศาสนา ดิฉันพยายามจะเตือนสติพวกท่านว่า ศาสนานั้น มันเป็นเรื่องดี แต่มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล มันเป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องปัจเจก แต่ความเป็นชาตินั้นน่ะ คือมันเป็นเรื่องส่วนรวม เช่นเดียวกันเครื่องแต่งกายก็เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ ยูนิฟอร์ม หรือ ยูนิฟอร์มเป็นเรื่องส่วนตัวไหมคะ เป็นเรื่องส่วนรวมนะคะ มันเป็นกฎกติกาของสังคมที่ออกมากำหนดให้คนในชาติให้นักเรียนแต่งยังไงข้าราชการแต่งยังไง แต่มาวันหนึ่ง มุสลิมมาขอเพิ่ม ขอแต่งตัวตามหลักศาสนา ขอกินตามหลักศาสนา ขอนู่นขอนี่ตามหลักศาสนา พอให้หนึ่งก็มี2 3 4ปัญหาเหล่านี้ไม่เคยหยุด ตอนนี้ห้องละหมาดเต็มบ้านเต็มเมือง อยู่ทุกหน่วยงานของราชการ อย่าอ้างเสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ คุณกำลังละเมิดเสรีภาพคนส่วนใหญ่ แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่พูด แต่ในด้านกฎหมายคุณกำลังละเมิดเสรีภาพ ดิฉันต้องการให้เราอยู่อย่างคนไทยตามปกติ เหมือนที่ผ่านมาเหมือนรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา หยุดนะคะ หยุดใช้หลักศาสนาเนี่ยมาเอาเปรียบสังคม